แล้วเราจะไปไขรหัส master key กงไปงบ yes ก็ต้องลองเอาโค้ดทิ้งไปเลย
โอ้ยเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จสักทีเนี่ย เมื่อไหร่จะพ้นจากห้องนี้ได้สักทีมันอยู่ชั้นบนชั้นล่างอยู่เนี่ยแหละ อืม นั่น <laughs> อยู่แบบนี้อีกแล้ว แล้วก็มีอันนี้อีก
<laughs>
โอ้เล่นอยู่อย่างเงี้ยเป็นหลายนาทีแล้วเนี่ย
ก็ปกติเขาต้องเล่นแบบเนี้ย
อืมพอเถอะไม่ได้ดูของมีบ้างซีรีส์เกาหลีของมีบ้าง
อืมก็ดูมันมีก็ดูจากโทรศัพท์ได้ไหมล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวมิจะลบออกจากโทรไอแพดนี้ละเนี่ย อ๋อ
อุ้ยเสียงดังเลย ว้าวมีสะดอกกอด
โอ้ยแต่น้ำพูดเสียงสาวงั้นละลูก
มีสะดอกกอดอ้าวเจอแต่ตุ๊กตาหมา
อือหือ
เจอตุ๊กตาหมาตลอดเลย เราต้องคอยระวังจระเข้หลังบ้าน
One year later.
ก็ตรงนี้ก็ตรงนี้
First year in U S. One year later.
วันเดอร์ค่ะ
<laughs>
ก็ตรงนี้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  ก็ตรงนี้
อืม
เวพอนคี The up ดับ มันมีอะไรอีกแล้วเนี่ย
เอาไปจะไปกดโดนปุ่มของหมอมีทำไมลูกเออ อืม จะไปคุยโน้ตอะไรอ่ะอืม
คุยโน้ตเหรอ
อืม
คุยเนื้อโน้ต คุยจมูกเหรอ
โน้ตไม่ใช่โน้ตโน้ต โน้ตจมูกอันนั้นมันโน้ตโน้ตเขียน โน้ตที่แปลว่าสมุดโน้ตเขียนกับ nose ที่เป็นจมูกออกเสียงไม่เหมือนกันเสียง
เนอะ เนอะโอ๊ตโน้ตเหรอเนอะโอ๊ตโอ๊ต
อืม
เนออส เนออส เนออส
อ่าไหนลองท่องสูตรคูณหน่อยสิคะลูก ท่องสูตรคูณ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง เจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สิบสองสิบสอง อืม อะไรของพัตเตอร์นี่เป็นสองสิบสองยี่สิบสี่อะไรนี่
สอง สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
อ๋อ yes ถูกต้อง
มันมียผิดเองอ่ะว่ามันต้องผิดทำไม
เก่ง เก่งที่สุดลูกรัก
เพอออกพอก yes มันต้องไปหมุนถังกระป๋องมามันต้องได้อันเนี้ย
เออ Oh my god เอาไว้ทำ
มันเอาไว้ใช้กับงดนี่นา
energy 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 อะไรอ่านไม่ออกอะ
องจอง
ต้องฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะ โอ้ย
ก็ดีมันฝึกภาษาอังกฤษ
อ่า อะไรมันอืม อ่ะท่องสูตรคูณแม่สามจะลูกแม่สาม
สามหนึ่งสาม
อืม
สามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหก สิบแปดสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดสามสิบสอง
หืม
มาอีก็น่าจะไม่ค่อยได้อ่ะ
นะสามแปดเท่าไหร่
แปดยี่สิบสี่สามเก้า สามเก้าสามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสามสิบเป็นสามสิบ
โอ้ว้าวเยี่ยมไปเลย
สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
โอ้โหเยี่ยม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปด
อ่ะ อืม
สี่สามสิบสองสี่สี่สิบสี่
หืม
สี่ห้ายี่สิบ
หืมหืม ฮะเมื่อกี้ผิดหรือเปล่าสี่สี่สี่เนี่ย
และ สี่สี่สี่สิบสี่อะไร
ฮะ สี่สี่สี่สิบสี่อะไร สี่สี่สิบหกอย่าไปแก่ลูกเอาพอเถอะพอพอพอเลิกเล่นเลิกเล่น
นี่